Ole, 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 we are the best of champion. Ole, ole,
ค่ะ ก็วันที่ เก้า นี้นะคะ บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะไปเยือนพัทยานะคะ แล้วก็พัทยาก็ให้ตั๋วเรามาทั้งหมด เก้าร้อย ใบนะคะ แต่ก็จะเอากองเชียร์จากบุรีรัมย์ไปแค่ สามร้อย นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมีตั๋วขายหน้าสนามประมาณ หกร้อย ใบนะคะ ก็จะไม่เปิดรับจองที่บุรีรัมย์นะคะ เราก็จะทำเหมือนกับแมตช์ที่เราไปเยือนชลบุรีก็คือ เอ่อ ไปซื้อตั๋วกันอีก หกร้อย ใบจะให้เจ้าหน้าที่ของสโมสรไปขายนะคะ ตามราคาหน้าตั๋วที่สนามพัทยา สนามหนองปรือนะคะ ก็ คิดว่าจะให้เจ้าหน้าที่ไป ขายตั้งแต่เวลา บ่ายสามโมงเป็นต้นไปก็แล้วกันนะคะ อยากจะเชิญชวนแฟนบอลนะคะ ก็มาช่วยกันเชียร์เยอะๆนะคะ ถ้าใครไปเชียร์ไม่ได้ก็เชียร์กันที่หน้าจอทีวีนะคะ ที่บ้านหรือหน้าสนามไอโมบาย แล้วก็จะมีถ่ายทอดสดให้ดูนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นสามแต้มที่ ต้องถือว่า มีความสำคัญ เพราะว่าถ้าเราสามารถเก็บสามแต้มนอกบ้านเกมนี้ได้เนี่ย ก็อย่างน้อยที่สุดผมก็เชื่อว่ามันจะการันตี การที่ทำให้เราจบ เลกแรกได้ด้วยการเป็นแชมป์ไทยพรีเมียร์ลีก เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า พัทยาจะอยู่ในกลุ่มท้ายตาราง แต่สำหรับ ผมแล้วเนี่ยในฤดูกาลนี้เนี่ยประมาทไม่ได้แม้แต่ แมตช์เดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากขอกำลังใจจากผู้เล่นคนที่ สิบสอง อยากเชิญชวนแฟนบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ด กู สิบสอง ทั้งที่สามารถเดินทางไปที่พัทยาได้และทั้งที่ ไม่สามารถไปได้ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่นของเราที่จะ เก็บสามแต้มกลับมา ให้กับบุรีรัมย์เพื่อที่จะรักษาการเป็นจ่าฝูงแล้วก็ปิดฤดูกาลแรกด้วยการเป็น แชมป์ในเลกแรกครับ
Buriram United, we never die. Buriram United, we never die. We are the champion, we are the number one.